สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเข้าใจ Modal Verb หรือกริยาช่วย เจ็ด ตัวใน ห้า นาที มาเริ่มกันเลย Modal Verb หรือกริยาช่วยจะตามด้วย verb infinitive หรือกริยาไม่ผันไม่เติม Modal Verb ที่เราจะพูดถึงมี เจ็ด ตัวดังนี้ Will ใช้พูดถึงอนาคต ยกตัวอย่างเช่น
Will you be home next week?
คุณจะอยู่บ้านไหมสัปดาห์หน้า เห็นไหมคะ เราใช้ will เพื่อพูดถึงอนาคต สัปดาห์หน้า
Next week, I will be in Paris.
สัปดาห์หน้าฉันจะอยู่ที่ปารีส
I won't be home next week.
ฉันจะไม่อยู่บ้านสัปดาห์หน้า นอกจากนี้ยังใช้เพื่อพูดถึงการเต็มใจที่จะทำ หรือพูดถึงสิ่งที่สามารถที่จะทำให้ได้
I will carry it for you.
เดี๋ยวฉันถือให้ เป็นการพูดว่า ฉันสามารถที่จะทำแบบนี้ให้คุณได้นะ ฉันเต็มใจที่จะทำ เดี๋ยวฉันถือให้
This pizza will feed five people.
พิซซ่านี้เพียงพอสำหรับห้าคน ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า พิซซ่านี้สามารถกินได้เพียงพอสำหรับห้าคน Shall จะใช้กับประธาน I และ we เพื่อถามความคิดเห็นว่า สิ่งนี้เนี่ยเป็นความคิดที่ดีไหม ยกตัวอย่างเช่น
It's very hot. Shall I open the window?
มันร้อนมาก ฉันเปิดหน้าต่างดีไหม ตรงนี้เราถามความคิดเห็นว่า เปิดหน้าต่างดีไหมนะ Might ใช้เพื่อพูดถึงความเป็นไปได้ มาลองฟังตัวอย่างกัน
Take an umbrella with you. It might rain.
เอาร่มไปด้วยสิ ฝนอาจจะตก เราพูดถึงความเป็นไปได้ว่าฝนอาจจะตกก็ได้นะ May ก็ใช้เพื่อพูดถึงความเป็นไปได้เช่นกัน ตัวอย่างประโยค เช่น
I may see you tomorrow before I leave.
ฉันอาจจะเจอคุณพรุ่งนี้ก่อนออกเดินทาง ตรงนี้เราใช้เพื่อพูดถึงความเป็นไปได้ว่า ฉันอาจจะเจอคุณก่อนที่ฉันจะออกเดินทาง May ใช้เพื่อขออนุญาต หรือให้คำอนุญาต มาฟังตัวอย่างกันค่ะ
May I ask a question?
ขอถามคำถามได้ไหม นอกจากนี้ May ยังใช้เพื่ออวยพร มาลองฟังตัวอย่างกันค่ะ
Happy birthday! May all your dreams come true.
สุขสันต์วันเกิด ขอให้ความฝันทุกอันของคุณเป็นจริง มาต่อกันที่ can can ใช้เพื่อพูดถึงความสามารถว่าทำได้หรือทำไม่ได้
Can you drive?
คุณขับรถได้ไหม มาที่ could could เป็นรูปอดีตของ can ดังนั้นมันใช้เพื่อพูดถึงความสามารถเช่นกัน แต่หมายถึงความสามารถในอดีต
When I was younger, I could stay up all night and not get tired.
ตอนที่ยังวัยรุ่นกว่านี้ ฉันสามารถนอนดึกและไม่รู้สึกเหนื่อยได้ เห็นไหมคะ เราพูดถึงความสามารถในอดีตว่า ในอดีตเนี่ย ตอนที่เรายังวัยรุ่นยังหนุ่มยังแน่นกว่านี้เนี่ย สามารถที่จะนอนดึกแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยได้ด้วยซ้ำ แต่พอมาในปัจจุบันทำไม่ได้แล้ว เราเอา could เนี่ยมาใช้เพื่อพูดถึงความสามารถในอดีต สิ่งที่เราสามารถทำได้ในอดีต เคยทำได้ในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้แล้ว นอกจากนี้ทั้ง can แล้วก็ could สามารถใช้ในประโยคคำถามเพื่อขออะไรสักอย่าง หรือขอให้ใครทำอะไรให้ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
Could you lend me ten pounds?
คุณให้ฉันยืมเงินสักสิบปอนด์ได้ไหม
Can you wait a moment, please?
ได้โปรดรอสักครู่ได้ไหมคะ Should เราใช้เพื่อถามหรือบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำหรือดีที่สุด
Should I apologize to him?
ฉันควรขอโทษเขาไหม
Yes, you should apologize to him.
ใช่ คุณควรขอโทษเขานะ เห็นได้เลยว่าเราใช้ should เพื่อถามว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ หรือบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ หรือดีที่สุดที่ควรจะต้องทำ